สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับระบบการ์ดนะครับ ว่ามันทำงานยังไงแล้วหายังไงนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Overtopup นะครับ รับเติมเกมราคาถูก ใครอยากเติมเกม Ragnarok Tactics 2 นะครับ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับ ก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครอยากใช้บริการก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เป็นเพจนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะจ๊ะอ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับมันมีระบบใหม่เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการ์ดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะเป็นร้านค้านะครับ ในส่วนของแพ็กเกจนะครับ เราจะสามารถซื้อได้ทั้งหมด 4 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ อยู่ที่ 900 นะครับ 900 เหรียญทองนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ ก็ 1 อันเท่ากับ 300 นะครับ แล้วก็ 7 อันเท่ากับ 1,800 16 อันเท่ากับ 3,700 บาทนะครับ 4 อันเท่ากับ 549 นะครับ ก็ถ้าเกิดเติมเองก็จะแพงนะ ถ้าเกิดเติมกับร้านก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเปย์ก็อย่าลืมนะครับ เราสามารถ หาการ์ดเพื่อจะเอามาใส่ให้กับตัวละครได้นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า ตัวละครผมเนี่ยมันใส่การ์ดอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน อันนี้ออกนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเพิ่งจะทำ ID ใหม่นะครับ ก็คือ ID เดิมนั่นแหละ แต่ว่าผม reborn ใหม่นะครับ ก็เลยได้มาประมาณนี้นะครับ ก็ได้ mini boss มาเพิ่มมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็ลดพีโอนี่ไปนะครับ ก็เหลือแค่ม่วงนะครับ ก็ได้แองเจลิงมานะครับ ได้นะครับ ได้บาโฟมา ได้แอด แล้วก็ได้ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับทีมผม ตอนนี้กำลังจะทำตัวหลักนะครับ บาทให้มันเป็น mini boss นะครับ ก็กำลังหาเศษอยู่อีกนิดหน่อยก็ได้จะครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการติดตั้งนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การ์ดนะครับ แล้วก็นี่เลยเห็นไหมครับออกของผมเนี่ยจะใส่เซตประมาณนี้นะครับ การ์ดจะมีลักษณะ 3 อย่าง4 อย่างด้วยกันนะครับ 1 เลยนะครับ เป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนดาบ ส่วนแหวน และก็ส่วนขานะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการใส่อาวุธนะครับ ก็มี 4 ชิ้นเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น 4 ชิ้นเหมือนกันนะครับ แต่ละส่วนจะมีหน้าที่และ option ต่างกันนะครับ อย่างเช่นพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพลังป้องกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรักษานู่นนั่นเป็น buff อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ การ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ อย่างเงี้ยประเภทป้องกันใช่ไหมครับ อย่างนี้ก็ประเภทป้องกันนะครับ อันนี้ก็ประเภท3อย่างเลยนะครับ ก็ต่างกันเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ นี่ แอดของผมนะครับ ก็จะใส่ damage ที่ได้รับจากธาตุแสงลดลง 6%ทำ damage ต่อธาตุแสงเพิ่มขึ้น 6%นะครับ เห็นไหมมันก็จะดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะครับ ได้รับการรักษาเพิ่มขึ้นนะครับ 12%ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดอีก 4%นะครับ ก็อันนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกัน นี่ส่วนบาโฟก็ยังไม่มีนะครับ ก็แล้วก็แองเจลิงนะครับแองเจลิงก็เหมือนกันนะครับ damage ที่ได้รับจากธาตุมืดลดลงนะครับทำ damage ให้กับธาตุมืดเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ถามว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะสำหรับไอตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้ก็ P damage ที่ได้รับลด 5% ก็อันนี้ได้ใช้อยู่แต่จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับใส่กับพวกที่เป็นธาตุมืดมากกว่านะครับ ก็สามารถเราก็สามารถใส่ได้นะครับถ้าเกิดแอดมันจะโดดใส่หลังเราครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่อันนี้ของผมก็ใส่อยู่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ด ที่ผมใส่อยู่ก็มีไม่เยอะนะครับตอนนี้ก็มีนิดเดียวครับแล้วก็ตัวหลักผมนะครับก็ มีการ์ด ไม่มีก็ส่วนตัวหลักผมก็ไม่ได้ใส่การ์ดเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ทำการดูแล้วกันนะครับว่าผมจะเปิดได้อะไรบ้างผมมีอยู่2อันนะครับอ่ะไปดูกันเลย1 2ไป สีทองต้องมาแล้ว สีแดงมาไหม ม่วงมาเลยครับ ม่วงโอ้ยได้ซ้ำเลยเนี่ย โอเค โอเคทองมาอันนึงก็ยังดีได้ตั๊กแตนว่ะทุกคน โอเคครับกดอีกรอบนึงไปเลยน้องสีแดงต้องออกแล้ว ออกปะวะ แดงไหมแดงไหม อุ้ยแดงว่ะ แดงมา เฮ้ยทุกคน แดงออก เอาเรื่องแป๊บนึงนะผมขอแคปหน้าจอไว้แป๊บนึงเอาไว้ทำหน้าปกโอเคตอนนี้เราก็ได้สีทองและก็สีแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้าไปดูการ์ดเราได้นะครับเราสามารถไปดูเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการ์ดเราได้นะครับตรงนี้เลยนะครับคำว่าชุดภาพการ์ดนะครับนี่ นะแล้วก็เราก็ไปดูเลยนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับนี่เห็นไหมก็ได้สีม่วงมานะครับ แล้วก็ได้สีแดงมาเดี๋ยวขอดูนี้ก่อนดิ S Attack Speed เพิ่มอุ้ยอันนี้ดีเลยนะเนี่ยใส่ให้กับแอดนี่เอาเรื่องเลยนะเมื่อตีธรรมดามีโอกาส 15% ติดสถานะ ใบด้วยโอ้ติดใบด้วยนะเฮ้ยแจ๋วเลยอ่ะโห โหดร้ายเลยเนี่ยอันนี้ไหนดูนี้ดิ เมื่อผู้สวมใส่ ยับยั้งการปล่อย Active Skill ของศัตรูสำเร็จใน 8 วิจะเพิ่ม Move Speed 30% และ Attack Speed ต่อตนเองในบัฟนี้ทับซ้อนกันไม่ได้เฮ้ย ดีอยู่นะ แจ๋วเลยอะใบเนี้ยไหนดูใบนี้ดิ โอ้อันนี้ก็โหอันนี้ดีเลยอะ <laughs> อันนี้ดีเลยนะสำหรับตีหมู่แล้วก็ตีธรรมดาก็ได้นี่ใส่แอดก็โหดเลยอะ อันนี้ผมว่าใส่แอดได้เรื่องอยู่แต่อันนี้มันเป็นประเภท sup นะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับก็ ใครอยากจะใส่อันไหนก็ดูประเภทด้วยนะครับ นี่ที่เราได้มา เมื่อกี้เราได้อะไรวะที่เราได้3ได้หมาตัวนี้ crit damage เพิ่ม 15% อย่างน้อยมันก็ยังดีนะครับไอ้ส่วนของพวกนี้นะครับ มันเป็น การ์ดเพิ่มความสามารถเล็กๆน้อยๆให้กับสำหรับตัวละครเรานะครับ เราจะได้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดพวกนี้เราเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบ 2% ในการผ่านอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีการ์ดก็อาจจะเพิ่มมาแบบ 2.5 3% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะครับ ดีกว่าตัวโล้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อน ดีใจจังได้อันนี้ด้วย อันนี้เมื่อได้รับ ค่าแสงลดลง อ๋อ อันนี้ก็แจ๋ว แจ๋วเลยอะได้นี้มาเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้เป็น SP แล้วนะครับ โอ้ยแต่พูดถึงก็มีแค่2อันนี้นะครับ ที่เป็นสีแดงแล้ว อยู่ในประเภทโจมตีนะเนี่ย เอาจริงๆอะ นอกนั้นก็เป็น SP หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็มีแค่ อันนี้เป็นสายป้องกันแหละนะครับ อันนี้ก็สายป้องกันกับสายซับนะครับ อันนี้ก็สายซับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบการ์ดนะครับ แล้วเราจะหาการ์ดได้ยังไงสำหรับสายฟรีใช่ไหมครับ นี่เลยนะครับ กดไปที่การ ผจญภัยนะครับ ไม่ใช่สิ แล้วเราจะหาการ์ดยังไงนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ สายฟรีก็สามารถหาการ์ดได้นะครับ โดยการผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็เอาเหรียญไปซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับตรงนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าการผจญภัยนะครับ หรือว่าป่าวงกตนะครับ เราจะสามารถเห็นไหมนะครับ เห็นปะนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราท้าดวลนะครับ เราจะมีสิทธิ์ที่จะสุ่มนะครับ อัตรา drop ของการ์ดนะครับ อัตรา drop การ์ดม่วง 100% การ์ดส้ม 5% นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ม่วง 100 นะครับ ส้ม 5% นะ ก็ใครที่ ไม่เคยทำก็อย่าลืมมาทำตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วเราก็มาผ่านด่านตรงนี้กันด้วยนะครับ ยิ่งด่านสูงเท่าไหร่นะครับ เรายิ่งมีโอกาส drop ดีมากขึ้นนะครับสำหรับสายฟรีตรงนี้นะครับ ก็มีคนกด Subscribe มาด้วยขอขอบคุณในคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมไปด้วย แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็พิมพ์คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย